ก็วันนี้นะครับผมก็มีสินค้ามาแนะนำกันนะครับผมนะ นี่เลยนะครับผมนะวันนี้นะครับจะเป็นสแตนโน้ตนะครับผมนะนี่เลยสแตนโน้ตแบบพับได้นะครับผมนะถ้าพับแล้วจะลักษณะเป็นประมาณนี้เลยนะครับผมนะเป็นสแตนโน้ตเล็กนะครับผมนะเดี๋ยวผมจะกางให้ดูนะครับผม นี่เลยนะครับผมนะก็กางได้นะครับง่ายๆเลยนี่นะครับ แล้วก็ตรงขานะครับผมนะสามารถปรับได้นะครับผมนะความสูงนะครับผมนะนี่เลยจะเป็นขากางออกมาแบบนี้นะครับ นี่เลยเป็นโลหะอย่างดีนะครับ ผมนะเป็นสีดำนะครับผมนะ ก็สามารถปรับความสูงได้นะครับ ผมนะนี่เลยนะครับ ผมนะอยากได้สูงแค่ไหนเราก็ล็อกเอานะครับ ผมนะ นี่เลยก็จะมี2ข้อนะครับ ผมนะสามารถยืดได้นะครับ ผมนะ นี่เลยก็จะลักษณะประมาณนี้นะครับ ผมนะนี่เลยนะครับ ผมนะ นี่ก็เจ้าสแตนโน้ตพับได้ตัวนี้นะครับ ผมนะก็จะอยู่ที่ราคาตัวละ290เท่านั้นนะครับ ผมนะ นี่เลยก็ถ้าไหนสนใจนะผมนะสแตนโน้ตแบบพับได้นะครับผมนะแบบเล็กนะไว้ใช้งานกันนะครับ ผมนะเอาไว้ตั้งพวกหนังสือโน้ตนะครับ ผมนะกระดาษตัวโน้ตพวกโทรศัพท์มือถือหรือ iPad นะผมสามารถตั้งได้นะครับ ผมนะ นี่เลยนะก็ถ้าไหนสนใจนะผมนะสแตนโน้ตแบบพับได้นะครับผมนะก็สามารถติดต่อ inbox มาที่ร้านเราได้นะครับ หรืออยากจะมาดูสินค้าเพิ่มเติมที่ร้านก็เชิญมาได้เลยนะครับผมนะ โอเคนะครับผมก็ต้องขอฝากร้านNumusicไว้ด้วยนะครับผมนะแล้วก็สแตนโน้ตพับได้ด้วยนะครับผม โอเคนะผมนะก็ไว้เจอกันใหม่ด้วยนะครับผม